ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านหัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงข้ามสถานีรถไฟ อำเภอชุมแสงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มาโด่งดังในเรื่องของการทำเบเกอรี่นะครับโดยเฉพาะชิฟฟ่อนนะครับได้ข่าวว่าเฮียหัวเนี่ยทำชิฟฟ่อนได้อร่อยเป็นพิเศษ นะครับ แล้วตอนนี้เฮียกำลังทำอะไรครับ
กำลังทำเค้กจิ๋วเค้กชิ้น
ครับ เค้กชิ้นนะฮะ
หลังจากที่อบแล้วเราก็มาแบ่งเป็นชิ้น แล้วก็ปาดหน้าแต่งหน้า
ครับ
ต่อจากนี้ก็จะใส่ท็อปปิ้งช็อกโกแลต
ใส่ท็อปปิ้งช็อกโกแลต
แล้วก็ส่งไปให้พนักงานผู้ช่วย
ครับ
เขาดำเนินการ
ก็คือภรรยา
ลูกสาวและภรรยา
ลูกสาว นะฮะลูกสาวคนสวยและภรรยาคนสวย
แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ใส่กล่องบรรจุภัณฑ์เรียบร้อย
โอ้ โห เหมือนเอาไม้บรรทัดเลยนะครับไม้บรรทัดตี
<laughs>
ชำนาญมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูทำหน้านะครับ โอ้ เฮียไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ น้องชายครับน้องชาย
อ๋อเฮียไก่นะครับ
เขาทำอยู่เดิมมา
เฮียไก่สอนเฮียเหรอ
ไม่ได้สอนแล้วครับเขาทำแล้วเราก็จำ
อ๋อครูพักรักจำโอ้ยครูพักรักจำ
แล้วมา <laughs> ปรับปรุงของเรา
ครับ
เสร็จเรียบร้อยต่อจากนี้ก็ส่ง พนักงานแต่งหน้าบรรจุภัณฑ์
ขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
10 บาท
10 บาทเฮียมีเคล็ดลับยังไงนะในการทำแป้งทำ
อ๋อวัสดุใหม่
ครับวัสดุใหม่
แป้งต้องเลือก
แป้งต้องเลือก
วัสดุที่ใส่ต้องมีคุณภาพ
วัสดุที่ใส่ต้องมีคุณภาพ
รสชาติมันถึงได้ตามที่เราตั้งใจ
โอเคครับ
ไข่ใหม่
ไข่ใหม่
แน่นอน
ไข่ใหม่แป้งใหม่
แป้งใหม่
แป้ง สุดยอดเลยครับ
แป้งเค้ก
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ